สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนเช้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสวรรค์เด้อเนาะ มื้อนี้เฮาพากันมาหาเห็ดทุกคน เฮามาหาเห็ดอยู่เมืองท่าปางทองเนาะ มื้อนี้มาต่างเมือง มาน่ะหลายคนอยู่จ้ะ มาลำรถหนึ่ง
สบายดี
<laughs>
เข้าป่าอีก
เข้าป่าอีกแล้วจ้ะ มานะมีสวรรค์ อำมาลา ปะรวย แล้วก็สวรรค์ซื่นเนาะ นอกนั้นก็ชาวบ้านในหมู่บ้านนี่แหละ เฮาก็มานำเขาเจ้า แต่ค่ารถอะยังบ่ฮู้ว่าเสียคนละเท่าใดเนาะ ไปทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเนาะว่าเฮาสิหมานบ่ มันสิมีสมคำล่ำลือที่เขาเจ้าว่าหลายหั้นเด ก็เลยมาเบิ่งเนาะ บ่เคยมาหาเห็ดไกลปานนี้จักเทื่อ ว้าว นี่มันปิดแล้ว เห็ดละโงกจ้า พี่น้อง
พ้อแล้ว เข้าป่ามา
พ้อแล้ว เข้าปุ๊บพ้อปั๊บ หลายแท้หลายว่ะ มึงกลับแล้วบ่
กลับบ่
มึงเห็นยัง มึงเต้นหอบแล้ว
ด้วย
สุดยอดกู โอ้ เห็ด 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 เห็ดเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันบานเบิดแล้วจ้า แต่ว่าบ่ได้เอา บ่ได้จนมันเฒ่า ผู้ ไว้ให้มันเป็นเชื้อปีต่อไปเบิ่งแหน่ หาไปหามา หาพ้อเห็ดพ้อหนังเจ้า
นี่ อุ้ย เน่าแล้วพี่ พี่ ป้ามาจนบานเบิดเลย
มึงได้นั่นดอกหนึ่ง ทันได้บานนะ เก็บเอาแน่
พี่
นี่ นั่นนั่นนั่น เลิศเลิศ พุ่นพุ่นทางพุ่นทางพุ่น
เก็บก่อน
เห็ดเผาะจ้ะพุ่น หาทั้งเห็ดละโงกทั้งเห็ดเผาะ เพราะว่ามันเป็นโคกเป็นป่าเดียวกันเนาะ อยู่ในตีนภูนะทุกคน ป้าด ผู้หญิงขับรถไถ ไปไป ไปทุกคน
ระวังพลา
มันเป็นพะลานหินนะ เป็นห้วยหั้นแหละทุกคน แต่ว่าอันนี้บ่อนเขาเจ้าข้ามสิเป็นพะลานหิน ดีๆนะน้อง <laughs> ป้า เมื่อยผู้คนนะ มาเคิ่งบ้านให้ โอ้ย บ่ส่งได้เลียดอกพี่น้อง เฮาย่างมาเคิ่งป่าเลย เห็ดเผิ้งจ้ะ
บ้านเฮาคือบ่มีเห็ดเผิ้ง
บ่ค่อยออก มันทันได้ออก
นี่คือดอกหนึ่ง
สะมึงดูสะ อยู่เทิงภูเลยพี่น้อง ตอนนี้ซุมเฮาอยู่จอมภูพี้ละ เบิ่งติ มีแต่โขดหิน
แม่นบ่
มันย่างขึ้นมาเรื่อยๆ น่ะเด้ มึงแนมเบิ่งป่าไม้ติ เห็ดเผิ้งจ้ะ ป๊าด ดอกบักงามๆ นะ
ย่างจนเมื่อย
เพื่อสิได้ดอก
ได้อ้อมได้ภูหนึ่งละ
ซุมเจ้าเนี่ย
โอ้ย งามอีหลี
งาม
งามกะด้อกะเดี้ย
พี่เฮ้ย พี่ นี่ สะอาดเลยเจ้า พี่น้องพี่
เออ บักหลายดอก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้ค่ะ กะต่าได้สนะซุมเจ้า นี่
ปาด สะออนเด้
งามดิ ดอกแข็งๆ แต่เก่าเคยเห็นแต่ในโทรศัพท์ที่เขาเจ้าอันไปเก็บอันนั้นน่ะเนาะ นี่ เบิ่งแน่ จุ่มหนึ่ง ได้พอออกเลยจ้ะ
โอเค
โอ้ย พ้อแล้วจ้ะ พ้อทำอิดบ่เอา บานๆ นะบ่เอา ซุมเพิ่นว่าสิไปหาเอาดอกงามๆ
อำมาลา
หาไปหามาแล้วบ่ได้เห็ดเผิ้งเฒ่าๆ ก็เอานะจ๊ะ
เอาโลด เอาโลด เออ เอาโลด เอาโลด
วาสนาคือสิพ้อแต่ผู้เฒ่านี่แหละ
เฒ่าผัวกันแค่จะเอาเฒ่าคือเห็ด
เอาโลด ผู้หอมๆ ย่านมันบ่ได้แกงได้กินเนาะ มันต้องเอาเบิดเลยนาทีนี้นะจ๊ะ ไปเลย อยู่เฮือนอยู่ซานเด้อ พ้อแล้วจ้า เห็ดละโงก
สองดอก มากินแค่นี้
อ่ะ ทุกคนมาเนี่ย
ออกมือมึงน่ะ
ย่างจนคาลาอ้อมภูหน่วยหนึ่ง ตัดเอาแต่อันนี้มันเนาะ
แล้วแต่
ป๊าด เขาจะบ่ให้ดม เขาบอกว่ามันขี้เสือนะ ขึ้นสมอง ดีใจเด้ ทั้งกะมานน้ำหมู่ พ้อแต่เห็ดเผาะเฒ่ากับเห็ดเผิ้งปะ เห็ดละโงกบ่เฮ้ย เห็ดละโงกหรือเห็ดหยัง หมู่ซ้อนพ้อแล้วทุกคน นาทีนี้อะไรก็เอาหมด
บานเลย
โอ้ย หลายแท้หลายว่า ย่าง 3 กิโลจึงได้เห็นดอกหนึ่ง ไปไป
หมุ่นบ่ละเห็ดในกะต่ากะ
หมุ่นคือกันเบิ่งแน่นี่ ได้ดอกนี่แล้วบ่กล้าใส่กะต่า ว่าสิไปใส่กะต่าไม้ไผ่ อย่ามันแตก ไอ้สมคำล่ำลือพี่น้อง หินหลายแท้หลายว่า มีแต่พะลานหิน พอตอนนี้เฮาอยู่
นับถือ นับถือจ้า
มาปีนภูหาเห็ดเทื่อทำอิดในชีวิตเลยจ้ะ หอบ เบิ่งแน่นี่นะ
บ่แน่ผู้บ่าวเนาะ
เจ้าบ้านเขาเจ้าได้นี่นะ พาไปเก็บเห็ดพี่น้อง ซุมเจ้าถิ่มข่อย ข่อยก็ย่างกลับมาตัว
เขาเจ้าว่าแถวนี้น่ะบ่มีเห็ด แล้วมันอยู่ทางพุ่น เขาขี่รถมา เขา
ถือดอกบานมาทางใส่ธงนำบ่
มองเฮาอยากฮอดนั่น
เมื่อยเด้
เขาได้เป็น เขาได้เห็ด เขาได้หลาย
นี่นี่นี่พี่น้อง
เดี๋ยวมาแต่หุ่นนำ
มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง นี่เด้ ไม้มุมน้ำอันหาดแสงจันทร์จ้ะเบิ่ง ผู้หมานผู้เดียวหั่นแหละ ให้มันกุมลูกกุมผัวแต่มึงนั่นแหละเสี่ยว กูนี่บ่กุ้มพ่อกุ้มแม่กะซ่างเสี่ยวเอ้ย <laughs>
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
มาเนาะ คือเว้านำเขาม่วนแท้ เบิ่ง เพิ่นสิอ้างเขาอีกเลย เฮ็ดให้เขาตาแสบตาซน
นี่ในเฮือนนี่แล้วเขาก็มาฮอดนี่
เบิ่งในซุมเจ้า
มา มา กำลังสิกินนี่
พี่น้อง พอดีว่า
ตำไว้ ไว้กินตำ
อันตอนเฮาเก็บเห็ดออกมาแต่ป่าตอนนั้นน่ะบ่ได้ บ่ได้ดอก มีเห็ดเผาะ
เอามาฮอด
แล้วบัดทีนี้นะ หลังจากที่จ่ายค่ารถแล้ว แล้วก็มาหาอีกป่าหนึ่งอยู่ข้างทาง จะหลายแท้หลายว่า เต็มกระโตก หลายหลาย กิโลละ 160,000 กีบ นี่
ลงแต่รถคราวเดียว
ลงแต่รถแป๊บเดียวหนึ่งจ้ะ ได้ผู้ละโล ผู้ละโล
เต็มกระต่าไผกระต่ามัน
พวกไปหาเห็ดกันเลย สิได้มากินตำฝีมือข่อยพี่น้อง
โอ้ย เอามาล่า เอาล่าสิไปหาเลาะ
แม่น
สบายดีพี่น้อง
เฮานี่
แล้ว
ก็มาฮอดฮ้านเอื้อยลอยจ้ะ มาแล้วก็นอนคอหล่ออยู่ ไปฮอดเฮือนก็บ่ฮอด
สิกินเบิ่งเขาว่าเขาเอาโฮมเห็ดอันน้ำหวานแม่นบ่
สวรรค์เขาไม่เผาเอามาล่าข่อยนะมีแต่เงินนี่เด้อ
เขากำแม่นี่ได้กำ
เบิ่งพากันเอาเข่งไปสามกะเข่ง
คนไปกันเรียกกันเนาะเนาะ
คันสิเอาเข่งใหญ่เข่งน้อย พยายามมันเต็ม
โอ้ย อย่าง
โอ้ย กิโลละเข่งตาตาหนึ่ง
มันบ่มานำเข่งนี่
สุดท้ายบ่มุมตำบักหุ่งอยู่เฮือนจ้ะ ป๊าด เป็นเทื่อทำอิดในชีวิตที่ไปหาเห็ดไกลขนาดนี้ ไปหาอยู่เมืองท่าปางทอง แต่กี้น่ะไปหาหน่อไม้ไร่เนาะ อันนั้นยังว่าบ่ผิดหวังเนาะ
เออ เป็นตาไปอยู่
ปีนี้ไปอีกจ้ะ ถ้าให้มันฝนตกก่อน
สิบ่ไปฆ่าอีกบ่ ไปดอกโฟวิว
เนาะ อันยังว่าเฮามีบ่อนนอนน่ะนะ มันแบบ
ข่อยน่ะย้านแล้วยังร้อนอยู่ ผีหลอกข่อย
เฮาน่ะไปเทื่อที่สองก็บ่เป็นหยัง
บ่ เฮาลืมมันพอบ่นอน
ไหว้เจ้าที่แล้วเห็นเนาะ ถ้ากินตำจ้ะ หิวข้าวหิวน้ำพี่น้องเอ้ย ถือข้าวไปสองสามปั้น กินข้าวตั้งแต่ 4 โมงเช้าเห็นเนาะ ไปฮอดกลางป่าแล้วมันบ่ได้เฮ็ดแฮงให้เฮาเมื่อยกว่าเก่าอีก มาเด้อจ้า สุเจ้า พี่น้อง
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
มากินตำแซ่บๆ เผ็ดๆ นัวๆ จะสิได้สดชื่น ตอนนี้นะเบิดแฮงย่างก็สิบ่ออกฮอย
มีเขามาพร้อม
คันไปอีกมื้อแลงนี่สิได้ใส่ฮอดสโลม
มันเป็น มันมี ส่วนหลายมันมีแต่พลานหินสูงๆ ภูเขานี่เฮ้ย แถวนั้น
มันอยากไปขึ้นภูขึ้นหยังแล้ว
ไผเหี่ยก็บ่มีกันซน
เอิ้นกับบ่ถากันอีก
เอาไปเอามาเหี่ยลงกุ้ม
ช่วยคนคนนี่แหละ ช่วยไปก่อน
พระบ่อน
เฮาก็จื่อทางไว้ เฮาก็ย่างกลับมารถ
เฮาอันนี้เลาะแคมทาง
หนทางก็เตินเตินไป หนทางไปไฮ่ไปนาเขาเนาะ คือบ้านเฮานี่นะ
ใครอยู่จังนั้น
เพราะมันเป็นโคกเพียงโคก
มันจื้อกับ มันก็จื้อ
มันมีป่าไม้ใหญ่
มันเรียกว่าเฒ่า
ป่าไม้ใหญ่ก็น้อย
มาเด้อ มาเด้อ
เออ
ร้อยจะประตูบ่
ยังอยู่บ่
ยังอยู่
สุดท้ายก็กลับ
กินไม่จับเลย
เป็นป่าเพียงป่าไม้น้อย มีแต่ป่าไม้น้อย
สุดท้ายมันหมดจ้ะ
มันคือไปเท่าไหร่
เป็นยังเก่ง
เออ เงิน
จะเอากิเลส
ไอ้ผู้มาจากกรุงเทพฯ มาเลี้ยงเบียร์จากลังดู
เรื่องว่าค่ารถก็ยังบ่ได้จ้าง เงินเดือนอีน้อยยังบ่ได้ออก เงินที่หาพวก
นับเขานะ กิน กิน กิน
เงิน
มันน่ะ ได้มันโดดบ่ได้ มันอยู่บ่ได้ มันอยากมา มันบ่กินข้าวกินน้ำ มันลอดเข้าไปอยู่ในพื้นเตียงนอนแม่มันหั่น แม่อยู่หั่น ข้าวน้ำมันก็บ่กิน
เกิดมา
มันอยากมา มันไห้ มันฮ้อง
บ่มีหม่องเล่นนะ
พ่อแม่ก็บ่ได้อยู่ในนี่ได้ มันว่าแน่ก็เดี๋ยวมาก็เว้าอยู่ มันจะเป็นปักช่างเขาแง่บักอันหยัง
หักมันแข็ง
อันหยังอันนี้
อำนาจเลยไปถาม
เขาจำได้คน
ผ้าอันนี้
บ่เคยจำได้
มันสิบักผ้าเด้อไป ไปแม่นลี่
บ่มีหม่องเล่นนะ กรุงเทพฯ
หาเบิ่งอ่ะ หาพังแต่ฝนตกกันอย่างหาเห็ดกะ
คันฝนตกกะดำนา
บ่ได้ชนไผละบาด บ่เห็นไผอีกดำนะ
มีแต่หัวหน้ากับลูกน้องว่าสิไป
มีแต่ผู้ใดก็กองก้นใส่กันละบาด ดำนา
เฮาก็สิไปเลาะว่าซะเฮาแล้วแถวนั้น
ลูกน้องกับหัวหน้าสิไปนะ
ที่หลงมีหัวหาให้กิน
ไปแต่เช้า 7 โมง
แต่เช้าแล้วกลับมาเนาะ
ถ้าใครแต่อย่างหลายคนม่วนอยู่
ทางมันบ่มีโคกให้เฮาหาคือแต่เก่า
มันคือชื่อหมอนกัน
นี่ ต่อไปกันเรียกคนมา
ต่อไปก็เฮ็ดออกที่ตลาด
ตลาดมันมา
เฮ็ดเป็นแค่แล้วก็ขายแล้วก็ได้แพง แต่ว่าแม่ค้าคนกลางมันกินหลาย
ฮอด 20 30 บ่ ถึงกับสิ
ญี่ปุ่นน่ะ ชูเฮาซื้อนะ
เขาเอามาแต่ป่าเนาะ
โลละแสน มันมาฮอด
มีแม่ค้าคนกลางมาละออกต่อ
พ่อค้าคนกลางแล้วรวย
แบบเขาบอกว่าเขาอันทักจอมาโลแสน 55 ประมาณนี้
เขาก็ตัวเนาะ
คนที่เอามาส่ง คนที่รับซื้อพูดแล้วมาส่งให้แม่ค้าเอาหลาย
พวกนางค้าเขาก็ได้
โอ้ ไอ้ผู้ส่งอยู่ที่แห้งอะไร
พวกมาส่งให้แม่ค้านะ
หาแห่งได้หน่อย
บ่คุ้มดอก
เนื้อหมูก็ยังโล 80 มาซื้อโล 40 ตกครึ่ง
เขาไปทานน้ำรถเด้ ซื้อรถเซ
ก็ฮู้ยกว่าซื้อกินก็ได้กินเพิ่น มันอยากไปหานะ มักอยากหาเนี่ย มันม่วน
แม่นน่ะ ได้ไปหาน่ะม่วนคันใด
โอ้ย มาได้ที่บ่ม่วนมันเมื่อยว่ะ
เฮ็ดปวกกระเถาบ่ได้นะ เขาเห็นในสกะ
เพราะว่าเฮ็ดมันตื่นเสียงอำมาลาเนาะ
เนาะ กับตื่นกับตาชุเจ้านั่นแหละ
เฮ็ดการเขาแบบว่าอยู่ดุด
แนมไปก็เห็นน้องบักใหญ่ เข่งเนาะ บ่เอิ้นกระตาเนาะ เข่ง
ต้นหัวปะโคกมันยังหลายเด้อทางเขานะเฮ้ย
มันดกใหญ่ ดกมันกว้าง
โคกเขากว้างอะไรจัง มันมีท่งนาตัวเองเลาะไปนะเฮ้ย
ย่าง มันเนินภู
เนินภูบ่
เขาเฮ็ดนาบ่ได้ดอก
เฮ็ดได้ เขาก็ออกมา
มองเขาเฮ็ดได้มันต้องตามรอบ
ตามรอบตู้กับเขา
มันจะเห็นพลานหินน่ะ
มันจะเป็นนาแบบบ้านความดังเลย เป็นอันที่ความดัง
ของแท้
กับผู้เดียวกัน เขาทายออกไปตามพระลานหินก็เป็นนา
บ้าน
ความยังไงเลย
พี่น้องเอ้ย ย่าง
บ้านอันนี้อันป้าเฮ็ดเขาอยู่ไกลบ้าน
ถ้าแม่นว่าบ้านเฮาก็ย่างแต่เฮือนนี่
ป้าเฮ็ดอยู่ในหลังเฮือนเลย บ้านนา บ้านคามเตี้ย ต้องใช้ไปต่ออีกสองสามบ้าน
แต่คามเตี้ย
คามเตี้ย
คามเตี้ยต้องใส่
บ้านนาปราสาทแล้วก็บ้านคามเตี้ย
ตักมาให้
ปลาเสือกปราสาทบ่ บ้านเฮาไปบ้านปลาเสือก
นาเสือก
บ้านนาเสือก ทางบ้านเขาน่ะซื้อแต่
คันได้ก็บ่ได้อยากมาได้เฮ็ดเนี่ยน้อง หาเบิดมื้อก็ได้
เจ้าผู้รอ
ถ้าแม่นเฮ็ดปานนี้คือสิว่าได้ออก
มันสิมาว่าจับโทรศัพท์มาได้แล้วว่าเลิกกันได้เด้ มันสิมาฮอด เบิ่งเปอร์เซ็นต์อ่อน โอ้ย เจอบ่งก็โทรมา <laughs> เจอ
กินปากกูชัว
กระเทยเฒ่าเมื่อยจนออกปากจนเว้าก็บ่อยากได้
เมื่อยๆ มาพอกินจางมันเมื่อยเลยทุก เมื่อย
มันอยากโพดแน่
เมื่อยบ่อยาก
อยากโพดแน่อยู่เด้อ
อยากโพดแน่อยู่
อยากโพดกว่าผู้เฒ่าอยู่ได้
งานเขาจะเขาอยู่งาน
เคยเป็นเครื่องแบบโทรศัพท์เห็นอยู่นี่แบบนี้แบบนั่งเบิ่ง
บ่ได้ฮู้เมื่อเลยว่าโตมา
ผู้ชายจะนี่คือกระเทยจะกิน
4 โมงคือเขากลับมา 4 โมงก็พากันมานั่งกินข้าวอยู่นี่จน 5 โมง
โอ้
ไปจักโมง เจ้ามารับจักโมง
ตอนสวย
ถ้าผู้นั้นถ้าผู้นี้มันหลายคน
คำเพิ่มตรงนี้ใส่กระเป๋านำบ่
ไป
อยู่บ้านเฮาไปตายใช่บ่ได้ เจ็บแข้งเจ็บขา ไปโคตรกิโล ไปหาเฮ็ดกินไปได้
โอเคจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็สิพักผ่อนนอนแถวนี้แหละ ออกมาหานอนเฝ้าอีแม่เฒ่าอยู่นาพุ้นละจ้าเนาะ สิได้ลาละเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวรรค์เด้อพี่น้องเนาะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อจ้า ไปแล้ว สบายดี
สบายดี
ฝากไปกด
กินแล้วกันหยดย่อย